ยุคติดคือ ยุคที่มีบุคคลดังกล่าวมาเกี่ยวข้อง เช่นเกมนักวาร์ปขี้หลงขี้ลืม
สายซุ่มสายซุ่มที่ซุ่มไม่ปิดจ้า
พี่หมีเป๋าปาเกม
โอ้ย
และกิมจอมพลัง เพราะพวกเราคือ ชมรมคนติดคือติดคือติดคือ มาครับพี่ปอสปีด โอเคมันจะเป็นยังไง ว้าว อ๋อแต่ทำไมไม่เต็มจอ กดปุ่มอะไรก็ได้อุ๊ลื่นเลยอ่ะ โอ้โหว้าว ภาคนี้นะ อะไรนี่ อ่ะ ฟึบกดยอมรับไปเลย โอเค ตามรอยคุณอนุสรณ์ ก่อนหน้านี้เคยเล่น Forza Horizon ไปแล้ว อันนี้จะเล่นเนื้อเรื่องแล้วกัน รับเกมนี้ อี เอ ภูมิใจเสนอคน อืม อาคายเทเลียนเกมใช่ป่ะ อืม โอเค ฟืบ นี่ปอนปีนมอสมอตินครับ นี่แหละที่ผมจะเล่น คือภาคนี้
Welcome to the city where
อืม ยินดีต้อนรับนะ โอ้ย มันไม่มีซับอ่ะ โอ้โห ไม่แปลแล้ว <laughs> ไม่มีซับขึ้นมา
Deserted streets,
จบแล้ว
always on the run from the cops, they drive the best
อ๋อ ก็คือเมืองนี้เต็มไปด้วยตำรวจ เออเออเออ เข้าใจ เข้าใจ
They all
ฟังออกนะฮะ <laughs> ติดคือไปด้วย <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
There's plenty of money to raise them, beat them up,
อืม สามารถแข่งอะไรได้นะครับ
Fair Havens
เมืองแห่งนี้ แข่งรถแหละ เอาง่ายๆอ่ะ เออ แต่เสียดายซับทำไมไม่ขึ้น อุ้ย <laughs> ตั้งใจจะแปลนะนี่
Spread out across the city are some of the hottest
อืมเมืองแห่งนี้ อะไรนี่แหละ
you realize. To own one, simply drive up to a jack spot
อืม driver ก็คือคนขับนะฮะ แล้วก็คือคนขับรถ มันขับรถคันไหนใช่ไหม
Marked on your
แล้วขับคันนี้เหรอ
car.
อะไรแอททอนเมื่อกี้ป่ะ
Waiting.
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ไม่รู้นะ อันนี้เนี่ยคันนี้ยิงด้วยมา เอาขับไหน เอา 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 เดี๋ยว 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 แป๊บ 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 อ๋อ ลูกศรนี่เป็นละ ชึบ เอา อ๋อ spacebar เบรกนะฮะ เย้ย แป๊บนึง โอ้ย โอ้ย มงปุ่ม เออ ตั้งค่าก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง มา น่าจะได้แล้วแหละ ชึบ โอเค อู้ กว่าจะได้ ขับได้แล้ว อู้ เอาในโต๊ะกดชิปแล้ว เอาทำไมไม่ขึ้น spacebar คือเบรก หรือลิฟต์ โอ้โห เปิดมาก็ชนเลย ชนโชว์ไปหนึ่งดอก โอเค ดูแล้ว เบรกเออ พอดีพี่ดิฟไม่เก่งนะ ขออนุญาตไม่ดิฟแล้วกัน ชอบเล่นเกมแข่งรถแต่เรื่องการดิฟนี่ ไม่ต้องพูดถึง เอาจริงนี้ Forza ไม่ต้องดิฟก็ได้นะ เหมือน Forza อะไรอย่างนี้ แค่กด S เนี่ยก็เบรกได้แล้ว เบรกแล้วค่อยๆขับปะ ไม่รู้สิ ชืบ <laughs> ชืบ โอเค เราอยู่ใน downtown นะ downtown ที่มีเมือง อ่ะ เราจอดตรงนี้ เจอคันแรกแล้วนะฮะ รถของเรากำลังรอเราอยู่ ไปดูซิว่าเครื่องนั้นมีอะไรบ้าง
Switch.
นะ ปรับปุ่มสวิตช์ เอาไปกดไปที่ปุ่มสวิตช์อะไร ออกจากรถสิ ฮะ อ๋อ สวิตช์มันรถนี้เลย
Almost at
เอาล่ะ เมื่อเจอรถคันไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะฮะ แล้วขับหน้าบ้างด้วยนะ ตลอดเวลานะ
Destination.
เริ่มไปที่ location ของคุณที่จะหาการแข่งครั้งแรก
Start line here on your
อืม กดไปที่ map นะ ตามไปด้วยหาการแข่ง เริ่มการแข่ง เอ๊ะ นำหกคืออะไร เลขหกเหรอ อันเดี๋ยวให้เปิด map อะไร นี่ มาตรง location นี้เลย นี่ครับ เรา mark ไว้แล้ว
Pull up to the checkpoint.
กดที่ปุ่ม race นะครับ อ๋อจะมี checkpoint อะไรด้วย ใช่ปะ โอเค ตืดตืด โอ้โห บีบแตรใหญ่เลย อ๋อ กด O S แล้วก็ W ปุ๊บ นี่ แล้วนี่ พี เค ที ชื่อโคตรเก่าเลย ชื่อจากยุคเก่านี่มันยุคติดขือแล้วฮัลโหล ว่าจะไปเปลี่ยนชื่อนะฮะ เป็น พี ดี แล้วก็พีคุงก็ได้ พีคือ <coughs> คือเลยเหรอ ใช่ เอามาแล้วฮะ ฟืบ ฟืบ เย้ย โอ้ อ่า เต็มเต็ม <laughs> เปิดมาก็เละเลย พี่พีเรา <laughs> ไม่ต้องห่วงลูกพี่ผม ลูกพี่ผมขับรถได้ดีอยู่แล้ว <laughs> เย้ย เอาล่ะจะแซงได้หรือไม่ อ๋อแค่ checkpoint อยู่ นี่แค่น้ำจิ้มเนี่ย checkpoint อยู่นะ ชืบ นี่ <laughs> ชนเลย นี่ไม่ต้องนำเลย <laughs> ทำไมนิสัยแย่อย่างนี้ <laughs> ไม่รู้ฮะ เย้ย ฟืบ เช็ค โอเค อ๋อ เนี่ยครับ ไปเรื่อยๆ ตรงนี้มันก็จะเช็ค ฟืบ checkpoint นะฮะ โอ้ จัดว่าแจ๋วเลย เอาสักกี่นาทีดีอ่ะ สิบ ยี่สิบนาทีแล้วกันนะ คลิปนี้ ฟืบ อืม ชึบ อ๋อ เช็ค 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 แล้ว finish นะ เสร็จสิ้น การแข่งจบไปที่เรียบร้อย โอเค Spirit Race Easy นะครับ โอเค P นะครับ ทำไปได้หนึ่งชั่วโมง เอ๊ะ หรือหนึ่งนาทีวะไม่รู้นะ
Setting
สิ้นสุดการแข่งรอบแรกไปแล้ว
immediately
เอาล่ะ ได้เวลาอัปเกรดรถนะ อัปเกรดรถ โอเค
Your blade
อืม Easy Driver การขับรถที่ง่าย
chassis,
ก็สามารถเปลี่ยน
body,
โอ้ พวกท่อ พวกไนโตรอะไรอย่างนี้ได้ปะ ไหนนำหก เลขหกนะ เอาแน่ๆ
Take your up
Speed Point จะทำให้คุณ
just one minute.
เพิ่ม
Pick up
อัตราชนะในการแข่ง
Blast
อ๋อ สามารถแบบไปชนป้ายอะไรพวกนี้นะ แข่งความเร็วก็จากการตำรวจหนีจากตำรวจใช่ปะ
Your
อืม นั่นแหละ
taking on the most wanted
แล้วเราก็จะได้เพื่อนต่างๆนานาในสนามแข่ง ไม่รู้ถูกหรือเปล่า แปลผิดแปลถูกขออภัย รีบๆแปล เราทำอะไรดีอ่ะ เอาเฮ้ย เอาไปไหนแล้ว เอา มันไม่มีเลือกเมนูแป๊บนึง อ๋อ กดนำหก โอเค นำหกแล้ว อ๋อ เลขแปด โอเค มีคัสตอมมา แต่งรถก่อนละกันนะ วัยรุ่นแต่งรถ อ๋อ ท่อ แป๊บนึงนะ ท่อ อ๋อ กดลงเลขสองนะ <laughs> ปุ่มมันมงๆยังไงไม่รู้ว่ามันกังๆเลย เออ ออกเลขเลย เลขสี่เฮ้ย ในโตเบอร์เดินนะ อันนี้ของนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ เออ แล้วก็กดออก น่าจะไม่มีอะไรใหม่แล้ว ไปดูเลสข้างบนดิ น่ามีแค่เปลี่ยนแค่ท่อนะครับ พวกแบบแต่ใช่ป่ะ ไม่รู้นะ เออ ลงมาก่อน นี่ อ๋อ บวก หนึ่งหมื่นสองพัน หมดเลย เป็น challenge นะ เอ๊ะ การแข่งนะ เอาเป็นอันแรกก่อนแล้วกัน ปุ๊บ โอเค หา location ให้หน่อย อ่ะ เลือกยังเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวยังไม่เลือกป่ะ เอา ไปแท็กอะไรไม่รู้ว่า Milestone ซะแล้ว ไป Milestone ก่อนแล้วกัน ชืบ เย้ย ย้อนสอน <laughs> ขับย้อนสอนเฉย เออ ชนเข้าไป ชืบ อ๋อ สายดิฟตัวจริง ตัวจริงเสียงคืออะ ชนไปเรื่อย <laughs> สภาพ สภาพรถนะ เย้ย นี่ปรับ first person ไหมนี่ อันนี้ไม่รู้ โอ้โห <laughs> ชนหนึบหนับหนึบหนับ ชึบ โอเค
Speeding or being
เย้ย
you speed warning.
เพิ่มความเร็ว หนีตำรวจ โอ้ ชนเข้าไป ตื่นตึง ชนยับ <laughs> ชนแบบไม่สนลูกใครนี่ ชนตำรวจนี่ เอ้า รถเราพังเฉย เอ้า โดนตำรวจจับ เอ้า บ้า แป๊บนึง แป๊บนึง ไป ไป เร็วเร็วหนีหนี อย่าเพิ่งจับฉันนะดิ เออ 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 เย้ย ตามหลังมาแล้ว เออ ตามหลังมาแล้ว อีกคันนึงเท่านั้น หนีให้พ้น ไม่ ไม่มอบตัว ฉันไม่มอบตัว ฮัลโหล อย่าพึ่ง ฉันจะไม่มอบตัว เออ อะไรนี่ ฮีทเลเวล ไม่ต้องหงฮีทอะไรแล้ว นี่ หลบมาได้แล้ว คูลดาวน์แล้วจ้า โอ้โห เป็นยังไงล่ะ จับฉันไม่ทันใช่ไหมล่ะ พวกแก <laughs> เรียกตำรวจว่าพวกแกเหรอ เรียกคุณตำรวจสิ เออ อะไรครับนี่ แม่ <laughs> ขับไปข้างหน้าจะถึง เมื่อไหร่จะถึง มาดูกัน ถ้าตรงนี้อ่ะนี่ใกล้ละ ฟึบ โอเค มาแล้วไหน อ๋อกด ฟืบ ใช่ปะ แล้วก็เริ่มการแข่งว่าแล้ว มาแข่งกับ Lamborghini นะฮะ Continental Drift อ๋อ Easy ด้วยนะไม่ง่าย นะ สนามแข่งที่หนึ่ง เมืองที่ไหนสักที่ โลเคชั่นที่ไหนไม่รู้ ชื่อ โอ้โห เย้ย ลุย <laughs> อื้อหือ เพลง ไปเลย นี่ โอ้ สามแลบ เอ๊ะ สามแลบป่ะ เออ เย้ย ชนเข้าไป โอเค ขอไม่พูดเลยละ ตั้งใจแบบ โอ้โห อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย เอาเข้าไป ชื้อ จุ๊บจุ๊บ เพลงมันมาก เย้ยจะแซงแล้วนะ เอาละตึงแล้ว เริ่มตึงแล้ว ตรงที่หนึ่งใช่ไหม พี่พี นี่สแลมเทคดาว เอาละตรงนี้ไม่กดดังได้ไหม กดดังเลยอะ เด็ดๆคือ ที่สองแล้วฮะ ไม่เป็นสองรองใครบอกเลย นี่ชนเลย <laughs> ที่หนึ่งเรียบร้อย โอ้โห เฮ้ย ตรงนี้อย่าชน อ้าว อีกแล้ว พระเจ้าเอ้ย ไอเราก็ชนบ่อย โอ้ย ตามหลัง ข้างหลังตามมาติดๆ เฮ้ยเฮ้ย ไอตรงนี้อย่า โอเค ฮู้ เราต้องทำได้ ทำได้ ทำได้ อย่าชน ข้างหน้าอย่าชน ไอ ไอตรงเนี้ย เออ นี่แหละ เฮ้ย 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 อุ้ย เกือบแล้ว เอาละที่หนึ่งแล้วเรียบร้อยอ่ะ ตึง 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 เพลงมันมาก เย้ย โอ้ย โอ้ย คัน คันสอง คันสามนะฮะ ตามหลังมาติดติด เราอย่าให้เขานำ ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว โฮออน จะเข้าแล้ว ฟินิช เรียบร้อย สองนาทีห้าสิบสี่วินะฮะ จุดหนึ่งแปด นะครับ คอนทีเนลทัล คอนติเนทัลดี
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับเย้